คุณแม่นะคะ ลดจนหยุดยาต้านได้นะคะ ในเพียงเวลา เจ็ด เดือนค่ะ ByeByeHIV ได้เป็นรายที่ เจ็ดสิบ นะคะ ค่ะ เรามาดูข้อความของคุณแม่นะคะ หลังจากที่ ByeByeHIV ได้สำเร็จแล้ว ผมเริ่มใช้ยาต้านช่วงปลายปี หกสิบเอ็ด หลังใช้ยาต้านอย่างต่อเนื่อง ผมรู้สึกได้ว่ารูปร่างหน้าตาของผมก็เปลี่ยนไป คือหน้าตอบ แขนขาดูลีบเล็ก ผิวแห้งคล้ำ ด้วยงานของผมที่ต้องพบปะกับผู้คนอยู่ตลอด ทำให้ผมเริ่มขาดความมั่นใจ ผมรู้และคิดมาตลอดว่าจะไม่มีโอกาสที่จะหยุดใช้ยาต้านได้ ผมจึงได้หาแนวทางในการฟื้นฟูสุขภาพ จนได้เจอข้อมูลภูมิคุ้มกันบำบัด APCO หลังใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด APCO ต่อเนื่อง ซี ดี โฟร์ ที่ไม่ถึง หกร้อย ก็เพิ่มขึ้น ผิวขาวใสขึ้น กล้ามเนื้อแขนขาแข็งแรงมากขึ้น ดีใจมากๆ คือหลังใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด APCO เพียง เจ็ด เดือน ผมก็สามารถหยุดใช้ยาต้านและ ByeByeHIV ได้สำเร็จ ผมขอฝากข้อความเพื่อเป็นกำลังใจมายังผู้ติดเชื้อทุกท่านว่า ไม่มีคำว่าสายถ้าเราจะเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งก็จะผ่านวันที่ยากลำบากไปได้ ผมขอเป็นกำลังใจให้ครับ